ราชันอมตะเป่ยซานตอนที่สามร้อยสี่สิบ การซ่อมแซมทางออกคงจะใช้เวลานาน ข้างในนี้มันบรรจุพลังมืดของพิภพอยู่ คงจะไม่มีทางอื่นแล้วสินะ นี่คือสถานที่ซ่อนสมบัติของราชวังดาบซูซานอย่างนั้นเหรอ อ่ะนี่ คือสถานที่ลับของปรมาจารย์รุ่นก่อนสินะ มันจะต้องมีสมบัติที่ซ่อนอยู่มากมายเป็นแน่แท้ การค้นพบครั้งนี้คงจะเขย่าโลกทั้งใบให้สั่นคลอนได้แน่ๆ เอาละ เลิกพูด เข้ากันไปได้แล้วล่ะ เฮ้ ในสถานที่นี้จะต้องมียาศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็อาวุธวิเศษอย่างแน่นอน ที่นี่มากไปด้วยหินวิญญาณ อาจจะมีมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นเลยก็เป็นไปได้นะ อ๋อ ถูกต้องแล้วละ นี่ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวสมบัติครั้งใหญ่ของฉันเลยก็ว่าได้นะ และนี่คือคำสั่งของฉัน ราชวังแห่งดาบจงปิดลง ฉันต้องการเวลาสำหรับการบ่มเพาะ เอ๊ะ อะไรกันนี่ พวกเขาได้ทิ้งตำราสิบสองสวรรค์ นี่คือเทคนิคที่มีพลังมากที่สุดในโลก มันต้องการแหล่งพลังงานมากมายในการบ่มเพาะ หรือไม่ที่นี่อาจจะเพียงพอต่อการบ่มเพาะขั้นแรกของมันก็ได้ และแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ตอนนี้แวมไพร์โบราณก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขาอะไรนะ พวกเขากำลังมาที่นี่กันอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย พวกเขาจะยกโทษให้เฉินฟานไหมนะ เฉินฟานเขาจะต้องรับผิดชอบต่อผู้คนบนโลกนี้ยังไง ในเมื่อพวกแวมไพร์พวกนั้นมันมาแล้ว เฮ้ย กลุ่มคนของแวมไพร์โบราณ พวกเขามารออยู่ที่นี่หลายสิบวันแล้ว เหมือนว่ารอการมาถึงของปรมาจารย์เฉินของเราแล้วนะ ฮึ อะไรกันเนี่ย ทำไมพวกนายถึงมายืนอยู่ที่นี่กันล่ะ เออ ท่านปรมาจารย์ ท่านฝึกฝนสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ย ยังหรอกนะ ฉันน่ะคำนวณผิดพลาดไปนะ พวกคริสตัลและหินวิญญาณเหล่านั้น มันไม่เพียงพอสำหรับการบ่มเพาะของฉัน ฉันต้องหาสถานที่ที่เรียกว่าพื้นที่ลวงตา เพื่อทำการบ่มเพาะให้มากยิ่งขึ้น เออ ท่านปรมาจารย์ครับ ผมมีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ทราบ พวกแวมไพร์โบราณ พวกเขามารอท่านอยู่ที่ทางเท้าข้างนอกเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะเจรจาเกี่ยวกับพื้นที่หลุมศพคุณหลุนน่ะ เฮ้ พวกเขามากันแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วฉัน แล้วก็รอฉันอยู่ด้านนอกเนี่ยนะ เฉินเปยซานมันจะออกมาหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะเว้ยว่าตอนเนี้ยกลัวตายนะ แวมไพร์โบราณไม่ได้มาเพื่อเอาชีวิตแกหรอกนะเว้ยเขาแค่ต้องการมาเจรจาเท่านั้น บ้าเอ้ยถ้าเฉินเปยซานไม่ออกมาแล้วก็พวกเราจะต้องใช้กำลังบุกเข้าไปแล้วนะ นี่เธอนะฟังนะ ท่านแวมไพร์โบราณจะจ่ายค่าธรรมเนียมการเข้าไปยังราชวังแห่งดาบให้ แล้วก็จะลากเจ้าเฉินฟานออกมา นี่คิดจะซื้อเวลาการบ่มเพาะของเจ้าเฉินฟานอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่มันความเป็นความตายของคนบนโลกเลยนะเว้ย มันเป็นเพราะเจ้าเฉินฟานนั่นแหละที่ทำพลาดทั้งนั้นเลยมันต้องการที่จะยืนดูพวกฉันตายอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะตอนนี้ปรมาจารย์ของเราต้องการที่จะใช้เวลาในการบ่มเพาะ และเมื่อถึงเวลาเขาก็จะออกมาเองพวกคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็อย่าโทษพวกเรานะที่ต้องใช้กำลังรุนแรงที่จะเข้าไปในราชวังแห่งดาบตรงนั้นเลย น้อยแน่นี่แกกล้ามากเลยนะเจ้าเฉินฟานออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฟ้ย และแล้วเฉินฟานก็ปรากฏตัวออกมา อ่าคุณเฉินฟาน กับผมคือแวมไพร์โบราณของเผ่าแวมไพร์จากคามาลิวล่า การมาที่นี่ครั้งนี้ต้องขออภัยคุณด้วย เอ๊ะ ครับ รู้สึกว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเราคือพวก พื้นที่หลุมศพคุณหลุนใช่ไหมครับ และพวกเราก็อาศัยและสร้างสิ่งมีสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้ด้วยกัน ดังนั้นเพื่อมนุษยธรรมแล้วเราควรที่จะสละเพื่อพวกเขาจริงไหมล่ะครับ ถ้าคุณเต็มใจที่จะติดตามกับผมแล้วก็ เพื่อที่จะไปพื้นที่หลุมศพคุณหลุนผมสาบานเลยว่าสำนักเป่ยซวงของคุณ จะได้รับการคุ้มกันจากผมตลอดไป โอ้ แล้วถ้าว่าฉันปฏิเสธล่ะ ถ้าอย่างนั้น กับผมก็มีวิธีเดียวก็คือทำการจับคุณและลูกสมุนของคุณส่งไปในพื้นที่หลุมศพคุณหลุนเพื่อเป็นการทดแทนเพื่อมนุษยชาติ ผมจะไม่ละเลยความผิดชอบพวกนี้เด็ดขาด เฮ้ มันแปลกนะ นายเป็นแวมไพร์จากความมืดมิด และมองพวกมนุษย์เป็นแค่อาหารอาหารเท่านั้น พอมาตอนนี้กลับได้ยินจากปากนายว่าจะทำเพื่อมนุษยชาติไง มันจะตลกตลกไปหรือเปล่า เฉินฟาน นายต้องเลือกแล้วละว่าจะอยู่หรือตาย นี่มัน กินเลือดที่น่าอร่อย มันคือเลือดของผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพ ถ้านั้น ได้ถ้าฉันได้ดื่มมันแล้วก็ พลังบ่มเพาะของฉันต้องพัฒนาไปอย่างแน่นอนฮีฮ่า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  คุณเฉินฟาน คุณก็คือมนุษย์นะ ทำไมคุณถึงไม่ยอมเสียสละเพื่อมนุษย์บ้างล่ะ ฟุบ โป๊ะ และแล้วเฉินฟานก็ทำการฆ่าผู้หญิงที่มาพูดคนนั้นทันที เฉินฟานจะยอมเสียสละตนเองเพื่อมนุษย์โลกอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เฮ้ย ไม่ใช่นะ เจ้าพวกที่นำตะวันตกนั้น มันเชื่อจริงๆเหรอว่ามันจะเกิดการเสียสละขึ้นได้จากเฉินฟานน่ะ น้อยแน่ เฉินฟาน นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าแกยังกล้าเรียกฉันห้วนๆแบบนี้อีก ฉันไม่เพียงแต่จะฆ่าล้างตระกูลของพวกแกนะ แต่ฉันจะฆ่าล้างรัฐบาลประเทศของแกไปด้วย แกคิดว่าฉันจะทำจริงไหมล่ะ อย่างที่ฉันพูดนะ เออ เฉินฟาน หากคุณคิดจะตัดสินใจปฏิเสธแล้วล่ะก็นะ ฉันก็คงมีแต่จะต้องจับตัวคุณและก็ส่งไปที่พื้นที่หลุมศพคุณหลุนละนะ ถ้างั้นก็เข้ามา <laughs> ตายไปซะ เย่ชิงฉางนางไม่เกี่ยวอะไรด้วย นายคิดว่านายสามารถรับมือพลังของผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพได้อย่างนั้นเหรอ เอาละฮะ แล้วก็ตัดจบไปแบบงงๆนะครับ ว่าจะต่อสู้กันยังไงต่อนะครับ สำหรับตอนที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ โปรดติดตามกันตอนต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยว น่าจะอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ น่าจะลงให้ครับ สำหรับคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับทางช่องของเราด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ